หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่สิบข้าจะแก้แค้น เวลาค่ำยาม หลีโม่ถึงกลับถึงสำนัก ประตูสำนักปิดไม่มีคนเฝ้าเสาประตู เธอนั่งอยู่บนเนินหิน ค่อยทิ้งตัวล้มลงไปด้านหลัง ทั้งตัวของเธอไม่มีเรี่ยวแรงเลยแม้แต่นิด ทั้งหิวทั้งเหนื่อยทั้งปวด ตัวแทบกระจาย เธอไม่มีแรงจะเคาะประตูอีก และรู้ดีว่าถึงเคาะประตูแล้วก็ไม่เปิดแน่นอน นอนอยู่บนเนินหิน ความหนาวเป็นที่ส่งมาจากด้านหลัง เธอเงยหน้ามองดาวบนฟ้าไว้ ดาวเต็มท้องฟ้าช่างสวยงามยิ่งนัก แต่กระวานอันกว้างใหญ่ สามารถรองรับสรรพสิ่งของมากมายแล้ว แต่ไม่สามารถรองรับชีวิตที่พยายามอยู่ต่อไป คุณหนูรอง คุณหนูใหญ่กลับมาแล้ว ตอนนี้อยู่ด้านนอก จะให้เปิดประตูหรือไม่ คนเฝ้าประตูถามด้วยเสียงเบา เซียวโล่เย่ยิ้มอย่างโหดเหี้ยม เปิดอะไร ไปนอนเถอะ คืนนี้ไม่ต้องอยู่เวร คนเฝ้าประตูรู้ว่าคุณหนูใหญ่เสียอำนาจไปแล้ว แท้จริงแล้ว วันเวลาที่ผ่านมาก็ไม่มีอำนาจอะไรอยู่แล้ว ในฐานะคนใช้ เขาได้เพียงถามตามผู้ที่มีอำนาจเท่านั้น ครับ คุณหนูรอง คนเฝ้าประตูตอบกลับ เซียวโล่เย่ยิ้มขึ้นมา กล่าวต่อสาวใช้ข้างกาย เราไปกันเถอะ ให้นางนอนอยู่ด้านนอกคืนหนึ่ง คุณหนู กลัวพรุ่งนี้จะมีคนพบเห็นไหมคะ กลัวอะไร เรื่องวุ่นวายในวันนี้ ใครจะไม่รู้ สำนักเซี่ยวเราเสียหน้าเพราะคนคนนี้ได้ ต้องเป็นนางที่เสียหน้าจนทนไม่ไหวเท่านั้น เมื่อเซี่ยวโล่เย่พูดจบ แล้วเดินจากไป หลีโม่นอนอยู่บนพื้น ได้ยินคำพูดจากด้านใน ไม่มีแรงจะไปโกรธหรือรู้สึกอับอายแล้ว เธอเพียงแค่อยากนอนพักสักหน่อย สูบลมหายใจเข้าทีหนึ่ง แค้นนี้ ช้าเร็วก็ต้องชำระ เธอไม่รีบ แต่ตอนนี้รู้สึกกระหายน้ำมากมาย ความรู้สึกกระหายน้ำนั้นทำให้เหลือทนมากกว่าความเหนื่อยล้าและเจ็บปวด เธอทนรับไว้ ในสมองคิดวางแผนวันข้างหน้า ครั้งนี้เข้าวังแท้จริงแล้วทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคาดการไว้แล้ว อ๋องเหลียงโรคชักกำเริบ ไม่จำเป็นให้เธอต้องลงมือ ยิ่งทำให้เธอรู้สึกว่าฟ้าประทาน เพียงแต่ไม่คิดว่าการประทานงานแต่งนี้ทำให้เกมพลิกผันไป ที่จริงอ๋องเหลียงวันนี้มิใช่โรคชักกำเริบใหญ่ เป็นโรคชักกำเริบเล็กๆก่อนจะกำเริบใหญ่ นี้แสดงว่าในสองสามวันข้างหน้า เขาจะกำเริบอีกครั้ง และการกำเริบคราวนี้จะหนักหนามากเป็นพิเศษ ตั้งใจให้หมอหลวงใช้เข็มนั้น เพื่อบอกให้ฮองเฮารู้ว่าเธอรู้เรื่องวิชาการฝังเข็ม สามารถรักษาอ๋องเหลียงเช่นนั้น เมื่อเวลาอ๋องเหลียงกำเริบอีก ฮองเฮาก็จะสั่งการให้เธอเข้าราชวังอีก ตราบใดที่เธอนั้นยังมีประโยชน์ต่อฮองเฮา งั้นชีวิตของเธอก็อยู่รอดแล้ว แต่ตอนนี้กลับมีอ๋องซื่อเจิ้งคนหนึ่งออกมา ทำให้แผนการทั้งหมดของเธอวุ่นวายไปหมด สำนักเซี่ยวจะฆ่าเธอ ฮองเฮาสามารถช่วยได้ แต่ถ้าอ๋องซื่อเจิ้งจะฆ่าเธอ ใครจะช่วยได้ แล้ว ดูท่าทีระหว่างฮองเฮากับอ๋องซื่อเจิ้งแล้ว อ๋องซื่อเจิ้งก็คงจะเกลียดอ๋องเหลียงนัก ถ้าบอกว่าเธอจะรักษาอ๋องเหลียง อ๋องซื่อเจิ้งยังจะให้เธออยู่อีกหรือ วางแผนมาหลายวัน ทำลายไปหมด เธอเหนื่อย แต่ล้มไม่ได้ ไม่ ถึงวินาทีสุดท้าย เธอจะล้มลงไม่ได้ เมื่อเธอกำลังจะใช้ความคิดอยู่นั้น ได้ยินเสียงประตูเปิดขึ้น จากนั้นได้ยินบนพื้นมีเสียง เธอหันไปดู เห็นเพียงน้ำถ้วยหนึ่งกับหมั่นโถสองลูกบนพื้น เธอตะลึง แล้วเงยหน้า เห็นเพียงประตูที่ปิดลงอย่างเร็ว เห็นเพียงเงาเล็กๆที่แอบหายไปตรงประตู วันนี้หลีโม่ร้องไห้มาไม่รู้กี่ครั้ง แต่ไม่ว่าต่อหน้าแขกหรือต่อหน้าฮองเฮาก็ตาม น้ำตาก็ไม่ได้จริงสักเท่าไหร่ เพียงเพื่อเพิ่มผลลัพธ์ที่ดี แต่ว่ามองน้ำถ้วยหนึ่งกับหมั่นโถขาวสองลูกนี้แล้ว เธอนั่งยกขาขึ้นมากอดขาตัวเอง แล้วร้องไห้ไม่มีเสียงออกมาเต็มที่ คนเฝ้าประตูผู้นี้ไม่รู้หรอกว่า ความใจอ่อนของตนเองจะช่วยชีวิตเธอ แม้กระทั่งจะเปลี่ยนแปลงเธอไปทั้งชีวิต ที่จริงเขาไม่คิดอยากจะทำงานที่สำนักเซี่ยวแล้ว เขาไม่สามารถทำเหมือนที่ผู้อาวุโสสอนเช่นนั้น ประจบแค่คนที่มีอำนาจเท่านั้น รอแค่เพียงสองปีที่หมดอายุการเป็นบ่าว ก็จากไป หลีโม่ดื่มน้ำแล้ว กินหมั่นโถแล้ว จากนั้นก็เอาถ้วยไปวางคืนตรงประตู กินอาหาร แล้วพักผ่อนไปสักครู่ ร่างกายฟื้นฟูมีแรงขึ้นมาบ้างเล็กน้อยสักที เธอไปจากประตูสำนัก ไปยังประตูหลังข้างขวา มองกำแพงที่สูงสูงนั้นไว้ เธอใช้แรงสูบลมเข้าทีหนึ่ง ปีนขึ้นไปพลิกตัวลงพื้น หลังบ้านไม่มีคนตระเวน โดยเฉพาะนี่เป็นแถวลานเซี่ยวจื้อ ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของเธอและแม่ ไม่มีใครมาหรอก บนหอคอยสูงตรงข้ามสำนักเซี่ยว มีคนหนึ่งจ้องทุกการกระทำของเธออยู่ด้วยสีหน้าเย็นชา ยืนอยู่บนหอคอยที่สูงที่สุด สามารถดูทุกรายละเอียดของสำนักเซี่ยวทั้งหมดใต้สายตาได้ ท่านอ๋อง เซี่ยวหลีโม่นี้ เหมือนมีพื้นฐานกังฟูเล็กน้อย อ๋องซื่อเจิ้งสีหน้าเย็นชา หมี่หยง เจ้ารีบไปตรวจสอบเซี่ยวหลีโม่หน่อยไป ดูว่าแต่ก่อนเธอเคยเรียนวิชาแพทย์มาก่อนหรือเปล่า วิชาแพทย์ก็ไม่น่าแปลก คุณนายเซี่ยวนั้นก็รู้เรื่องวิชาชีหวาง วิชาแพทย์แผนโบราณจีนอยู่แล้ว อ๋องซื่อเจิ้งนึกถึงชื่อเสียงของคุณนายเซี่ยวหลี่ซื่อเมื่อก่อนนี้ มีคนเคยบอกว่าเธอเป็นหญิงที่เฉลียวฉลาดที่สุดตั้งแต่เปิดแผ่นดินมา พินกู่ฉิน หมากล้อมพู่กันจีน ภาพวาดจีนเก่งทุกอย่าง ความสามารถเกินคน การแพทย์ทำนายดวงก็ได้ เป็นหญิงผู้หนึ่งที่หัวใจพิสุทธิ์เจ็ดห้อง แต่ที่น่าแปลก เฉินเซี่ยวเซี่ยวกลับเรียกคุณนายยู่เป็นคุณนายหลินหลง ชมว่านางมีหัวใจพิสุทธิ์เจ็ดห้อง คำนี้ เฉินเซี่ยวเซี่ยวไม่เพียงครั้งเดียวที่พูดต่อหน้าคนอื่นมาก่อน ใช่ คุณนายเซี่ยวรู้เรื่องวิชาแพทย์อยู่ อ๋องซื่อเจิ้งกำลังคิด ลมพัดแรงยามค่ำคืน หน้าที่เย็นชาอบอุ่นขึ้นมา พูดเช่นนี้แล้ว เขานั้นมั่นใจจะรักษาอาเห้าหรือเปล่า ท่านอ๋อง นี้คงจะเป็นไปไม่ได้ หมอหลวงบอกแล้ววิชาฝังเข็มนั้นอันตรายเกินไป หมอหลวงนั้นยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญ ถึงเธอจะรู้เรื่องวิชาการแพทย์ แล้วจะมารักษาอ๋องเหลียงอย่างไร หลี่หยงกล่าว อ๋องซื่อเจิ้งซือถูเย่ไม่ออกเสียง เพียงแต่ในใจนั้นยังมีความคิดอื่น หลี่หยงมองสีหน้าของเขาไว้ ลองเช็คถามดู กล่าว ท่านอ๋อง วันนี้ฮองเฮาบอกจะประทานงานแต่งให้กับเจ้า ท่านตอบตกลงจริงๆหรือที่จะแต่งงานกับเซี่ยวหลี่โม่หรือ ฮองไทเฮามีอำนาจประทานงานแต่งให้กับข้า ท่าทีของซือถูเย่เย็นชาขึ้นมากระทันหัน พูดคำที่คลุมเครือคำหนึ่งออกมา หนี่หยงกล่าวด้วยเสียงเบา ถ้าท่านอ๋องไม่ชอบ หรือข้าน้อย เขาทำท่าทางมือออกมา ใต้สายตาหนาวเย็นขึ้นมาทันที ซือถูเย่ใช้ความคิดชั่วครู่ ดูไปก่อน คำสั่งการลงมาค่อยว่ากัน เขาจะไม่แต่งงานกับเซี่ยวหลี่โม่ ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงของเขาไม่ได้ แต่เพราะ หลีโม่กลับถึงลานเซี่ยวจื้อ คุณนายเซี่ยวยังไม่ได้นอนได้ยินเสียงกีบร้อน สั่งให้สาวใช้เย็นเอ๋อไปดู เย็นเอ๋อเห็นหลีโม่บาดเจ็บเต็มใบหน้า น้ำตาไหลลงมาทันที แต่พยายามทนไว้ ประคองเธอเข้าไปในห้อง คุณนายเซี่ยวเห็นสภาพหลีโม่เช่นนี้ ก็ปวดใจยิ่งนัก เพียงแต่อดกลั้นจนชินแล้ว ไม่ได้ร้องไห้ออกมาต่อหน้าทันที แต่ใต้ตาก็เต็มไปด้วยน้ำตาแล้วกอดหลีโม่เบาๆ ขอโทษด้วย เพราะแม่เดือดร้อนเจ้าแล้ว หลีโม่กลับดันเขาออกเบาๆ มองหน้าที่บวมสูงขึ้นมาของเขา ถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เกิดอะไรขึ้น คุณนายเซี่ยวหันหน้ากลับทันที ไม่มีอะไร เย็นเอ๋อทนไม่ไหวแล้ว ร้องไห้กล่าว คุณหนู หลังท่านเข้าวังไป คุณนายใหญ่ก็สั่งให้ช่วยยุ่นมาตบปากคุณนาย ตบจนคุณนายปากจมูกเลือดไหลถึงหยุด หลีโม่รวบรวมความอาฆาตเต็มตัว กล่าวอย่างเยือกเย็น อีแก่นั่น ข้าจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ คุณนายเซี่ยวกลับไม่สนใจตนเอง ให้เย็นเอ๋อไปยกน้ำร้อนมาให้หลีโม่อาบน้ำ จากนั้นเขาช่วยจัดการบาดแผลให้หลีโม่ เห็นนิ้วมือกี่นิ้วที่แยกเลือดเนื้อไม่ออกของหลีโม่แล้ว สุดท้ายเขาอดไม่อยู่มีน้ำตาไหลลงมาสองหยด เขาไม่ถามหลีโม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวังวันนี้ เห็นอาการบาดเจ็บของเธอแล้ว ก็รู้ว่าเธอโดนกระทำอย่างไรในวัง หลีโม่มองที่เขา แล้วกล่าวด้วยเสียงเบา ท่านแม่ข้าไม่เป็นอะไร อ๋องเหลียงโรคชักกำเริบ ข้าช่วยเขาไว้ แล้ว ข้าก็บอกกับฮองเฮาว่าวิชาฝังเข็ม สามารถช่วยอ๋องเหลียงได้ วิชาฝังเข็ม คุณนายเซี่ยวตะลึง เจ้ามั่นใจจริงๆหรือ ท่านแม่วางใจได้ ข้ามั่นใจ หลีโม่กล่าวอย่างจริงจัง เจ้านั้นมีความมั่นใจ คุณนายเซี่ยวนางอยู่ข้างเธอ เพียงแต่ฮองเฮาจะให้เจ้าเซี่ยวรักษาอ๋องเหลียงหรือ